ดื้อ ดื้อ
คะ
มาเนี่ย เดี๋ยว
อะไรหรือ อะไรอ่ะ
กดดิ
คืออะไรโว้ยมันเป็นอะไรล่ะ
กดก่อน ไม่ใช่แกล้งพี่ไม่แกล้งดื้อๆอยู่แล้ว
เออ <laughs> ฮับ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  ฮัลโหลตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วนะที่น้องเด็กๆเนี่ยไม่ได้ทำสงครามในวอร์โซนเลยเพราะว่าหลังจากจบกิจกรรม757เนี่ยประเทศเขาก็อัปเดตให้ไม้ป๊อกกี้รสช็อกโกแลตนะคะหรือว่าไม้ป๊อกกี้เลเวล0เนี่ยมันไม่มีคลิแล้วก็คือถ้าจะทำให้มันคลิจะต้องเป็นไม้เลเวล2ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีเลยเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยเขามีของสัมมนาคุณให้แบบผู้เล่นเก่าที่เล่นมาก่อน <laughs> สะบักสะบอม ดูดิสะบักสะบอมไม่ไหวแล้วว่ายังไม่ทันทำมาหากินอะไรเลยนะเว้ย <laughs> คือเพิ่งเข้ามาเลยนะคะหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาพักหนึ่งเลยเพราะว่าไปติดเกมสกรรมอยู่นั่นเอง <laughs> เยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอาของสมนาคุณมาให้ค่ะ
เย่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  เดี๋ยวพร้อมรับวู้ มาอีก วู้ เอาอีก วู
ว่างๆก็ไปนอนด้วยนะคะ
้ <laughs>
ตัวนี่โยกไปหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ <laughs> สิริรวมของที่ได้นะคะแล้วก็จะมีกาชากิจกรรมมีบัตรเตรียมอาวุธ2ใบแล้วก็มีบัตรการอาวุธแตก1ใบ ว้าวเดี๋ยวเราเปิดกาชากันดีกว่าระหว่างรอพี่เชฟคนอยู่ เออ ร่ำรวยอีกแล้วว่า มันรวยจริงๆเลยหรือไม่เนี่ย ดูดิ ได้เงินอีกแล้วว่า ได้ปลาบึกด้วยอ่ะ
ปลาบึกเอาไปขายค่ะ
อุ้ยได้ double ปลาบึกเลยอ่ะ
double ปลาบึกด้วย
<laughs> double ปลาบึก น้องราคาตัวละประมาณ 3-4-5 พันเลยนะคะก็คือแพงมาก ก็คือเรียกเด็กๆว่าเศรษฐีนี้ได้เลย ร่ำรวยเกินว่าดูดิ ว้าว ร่ำรวยดีๆร่ำรวย เดี๋ยวเราเอาของที่ได้ไปขายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีอาวุธที่เรเบลกันพี่เชฟคุณยูจะพาไป พี่เชฟคุณยูจะไปเชียร์เฮ้อ
ไม้บวกหนึ่ง ใช้บัตรตีอาวุธไปเลยไม่ต้องใช้บัตรกันแตก ก็บวกสองค่อยใช้บัตรกันแตก
เอโค โอเค เดี๋ยวขอแบบ2ทีขึ้นบวก2
เอ้ยนี่ก็สองทีนะ
ต้อง2ทีแล้วต้อง2ทีเท่านั้น
เพราะตอนแรกอะตีตอนเช้าตีตอนเช้าได้บวกหนึ่ง แล้วทีนี้หาบัตรตีอาวุธไม่ได้ หายาก
บัตรตีอาวุธอันนี้เราเอามาตีขวดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าต้องใช้เงินแดงตีไง
อ๋อ
หนูมีเงินแดงเท่าไหร่
มันเดี๋ยวจะมีของอยู่ในตู้อยู่
อืม อย่า ก็
เดี๋ยวอาจจะเอาของตีไม้แล้วก็เอาบัตรอันนี้ตี
ถูกจะ
ขวด
อ๋อ
มาว่า ตื่นเต้นว่า ได้พร้อม
ห้า
ได้พร้อมมาก
ห้าสองสี่
สวัสดีครับคุณยู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีดี
สวัสดีค่ะ
ตีวุฒิกันเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่จะพาน้องไปตีไม้ป๊อกกี้
โห ตีบวกอะไรแล้วครับเนี่ย
<laughs> ไม้ป๊อกกี้บวกสอง ตีบวกหนึ่งก่อนค่ะ
โห ครับขอให้โชคดีครับผมขอให้ติดครับ
หรือ หรือน้องจะเอาไงก่อนเพราะน้องมีบัตรตีสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของก่อน
พอได้ไหมคะ
คือเดี๋ยวอยากแบบได้ขวดด้วยเพราะว่าพี่เลนบอกว่าพี่เลนจะสอนเด็กๆเล่นขวดก็เลยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสจะได้ตีขวดก็จะอยากจะตีขวดด้วยต้องใช้ของอะไรบ้างวะเนี่ยเหล็กเอามายังไงอะคะ
เหล็ก
เดี๋ยวต้องไปทำเหล็กก่อนอะ
เหล็กเดี๋ยวนะ
ทำไมมันยุ่งยากจังเลยวะไอ้บอยนี่
นะคะ
อะไรนะครับคุณยู
เหล็กค่ะ
เด็กเหรอครับต้องไปจี่ครับผม
ใช่ ต้องไปจี
ตรงรูปตัวเฮดอะครับ
ทำมาแล้วเอาไปทำยังไงอะคะ
อ๋อจี่แล้วเอาไป
แล้วก็ไปโพ
โพครับถ้าเป็นเศษเหล็กนะครับ
ต่อหนึ่งใช่ไหมตอนนี้
เอออัตรานี่ผมไม่แน่ใจเลยผมไม่ได้ไปลองแลกเลยครับเนี่ย
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวช่วยน้องทำ
ตีเป็นชุดเลยก็ได้ค่ะถ้างั้นเหล็กมันไม่พอ
เดี๋ยว
ขี้เกียจแล้วโว้ย เลยใส่เลยเนาะ
ใส่เลย
ไม่ใช้บัตร
อ๋อ
บวกหนึ่งได้
กันแต่
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
อันนี้ขาดอะไรมั่งนะครับเนี่ย
วู้ฮู้
อ๋อน้องใช้บัตรแล้วค่ะใช้บัต
ครั้งนี้นะคะจะเปิด
อ๋อ
รตี
ทริคการตีไม้ให้ติดก็คือให้กดตรงตัว R นะคะเพราะว่ามันเป็นชื่อของคนเท่นั่นเอง
ทีเดียวติดอยู่แล้ว มันปรับเปอร์เซ็นต์ลงแล้วตีได้
ไป โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
อี
โอ้มีกระถาด้วยครับเนี่ย
<laughs>
โหเล่นของด้วย
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ตื่นเต้นว่า
ต้องมาแล้วครับต้องมาแล้วครับ
จังหวะนี้
ไม่ได้จะทุบเลเบลทิ้งหรือจะทำลาย
จังหวะ จังหวะนี้จังหวะนี้
ขอให้ได้ขอให้โดนครับ
จะพาดื้อๆไปปล้นแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยเร็วๆสิวะ
ว่าที่จอมโจรอันดับหนึ่งของฟรีไลท์
<laughs>
จะถือกำเนิดขึ้นแล้วได้3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวไปต่อไปแบบไม่หยุด
โอ้โห
โอเคพี่มันใช้ปูนนะ
ไปไม่หยุดเฮ้ย
อันนี้
เอา
ใช้บัตร
เดี๋ยวต้อง
เรื่อง
กันแตกด้วยนะ
ใช้ โอเคเดี๋ยวต้องใช้
ใช้ด้วยใช้ด้วย
โห
อย่าลืมใช้เลยนะเว้ย
ไปต่อแบบไม่หยุดยั้ง
หายเลยนะเว้ย
นะฮะ
เอาดีๆ
เนี่ยเขาไหว้โต๊ะกันเต็ม
อันนี้อยู่ใน
สวย
เลยเนี่ย
หมวดไอ้นี่ใช่
ว่ะ
ดื้อๆโต๊ะเวลสามอ่ะ
ไหมบัตรกันแตกใช่ไหม
ไปป๊อกกี้ช็อกโก
เว
บัตร
มิน
ลสามเขาไหว้กันเลยนะน่ะ
อ๋อบัตรกันแตก
มับ
โอ้โห
โอเค
ผมเพิ่งสิ
โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ
ก็แต่ว่าปูน 11 บิตคอยก็เท่ากับปูน
ผมตีบวกสี่ไปแต่ผมเจ้าเลย
อืม
20 ถุงวะ
ตีมันยากอยู่แล้วค่ะ
21 ถุง เฮ้ยไม่ใช่ดิพี่
ใช่ผมก็เลยแบบมันเหลืออีกใบหนึ่งผมก็
ปูน 16
นี่
คิดอยู่
ถุง
เดี๋ยวดูนี่
ไปแลกบิตคอย 5
โอ้โห
เออเอามาให้เด็กๆดูเป็นแบบหน่อยเดี๋ยวจะได้ทำได้
ป๊อกกี้บลูเบอรี่
ต้องดูแบบแล้วก็ทำตามใช่ไหมครับ
พี่ขายเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวใส่สีฟ้าเข้าไปแล้ว มาอยู่กับพี่นะลูกพี่จะเช็ด
ว้าวต้องมาแล้ว
อ๋อได้จริงๆมันมีบัตรเอ้ยเธอมันมีบัตรชุตตี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เช้าเช็ดเย็นเลย อุ๊ย
ไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย
ไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย
มีชุดตี
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอาออก
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
น้องน้องเอาใส่คีย์ลัดเลยลูกน้องมันกดไอ้นี่ไม่ได้ละกดแท็บไม่ได้ละ
อ้าวใส่
งั้นเอามายืมก่อน
ใส่คีย์ลัดเลยใส่เลขหนึ่งเลขสองอะไรก็ได้ที่หนูถนัดอ่ะ
ดีดีทำไมง่ายขนาดเนี้ย
บอกเลยว่าเด็กๆกลับมาแล้ว
ดีๆกลับมาเลย
หรือไป Warzone หรือจะไป Warzone
เธอตีกี่ชุดอ่ะ
ฮัลโหลสงคราม Warzone สงครามไปต่อยตีต่อสู้เยอะ
Warzone ที่เราลาก
Warzone ที่เรารัก Warzone เหมือนบ้านเราเลย เฮ้ยจะตีได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ตีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชวนก่อนเดี๋ยวชักชวน เดี๋ยวเห็นพี่บอบบี้กับพี่มูมู ฮัลโหล
ใครอ่ะอ้าวฮัลโหล
ไปทำสงครามกันเถอะ
ได้มาดีมาดี
ไปดิชวนพี่มูมูไปด้วยเห็นพี่มูมูอยู่ ฉันจะชวน ทุกคนที่ขวางหน้า
500เนี่ย
พี่มูมูสวัสดีค่ะ
คุณดีๆสวัสดีค่ะ
พี่มูมูไปทำสงครามไหม
ก็ไม่พอดิใช่ไหมพี่กดมาพอปะมันเหรียญละ600อ่ะ
อะไรนะคะ
ไปทำสงครามไหม
จะเข้า
เอาพี่โมมูนี่มาใครเหรอครับ
ใช่ ว้าวสถานที่ที่คุ้นเคย
ใช่
ใช่ เอาเพนใส่กัน นี่ได้ปั๊มเพนโชว์ด้วยทีหนึ่ง
ปั๊มยา
ได้ชวนพี่บ๊อบบี้มาด้วยคนหนึ่ง พี่โมมู
ครับ
ไอ้บอยนี่วอนซะแล้วเว้ย วอนซะแล้วเว้ย มันเป็นยังไงวะ พี่โมมูมาไหมคะ
มาครับมา
เอ๊ะโหนี่ไงล่ะ
ล้มไปแล้ว
ไม่นับไม่นับหรือเพิ่งเล่นตัวแรกไม่นับไม่นับเอาใหม่
งัด skill ออกมา
เฮ้ย วอนซะแหละพ่อหนุ่ม
เจอได้ครับน้อง
ก็ไม่ดี ก็ไม่ดีว้า ก็ไม่ดี มัน <laughs> เจอได้ครับพี่ ไปค่ะพี่เชฟคุณยูลุม
เดี๋ยวเราตีกันไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอดูงานแป๊บ
โอเค นี่นะ <laughs> จากแก่ใจข้านะ พูดอะไร ไม่ต้องพูด ก็เปิดดิ ผมเปิดเลยละกันว้าว นี่ไงล่ะ พี่เชฟคุณยู นี่อ่ะ เฮ้
อีเด้
โดนพี่เชฟคุณยูคุมกำเนิด
โดนซาแค่นั้น
ไอ้บอยนี่พี่เชฟคุณยูพี่เชฟคุณยู
ฮะ
เราต้องพันธมิตรกันแล้ว
โอเคได้
แกโดนฉันแน่ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเปิดก่อนเลยละกัน มันจะเท่าไหร่วะ ไม่
ว้าย โดนน้อยเลย
ไปแล้วดึง
<laughs> ไปเชียร์คุณโยสู้ๆ ไปเชียร์คุณโย ไม่นะฉันโดนถมถุยแน่เลย
อะไรอะไรครับเมื่อกี้ไปบอกว่าลุมหมอ
อะไรดิยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อ
นี่นี่
นะ ไอ้เด็กเหลี่ยม
อุ้ย ทีบหลังแอนเลยแล้วว่า เออ วู้ เออ นี่ไง <laughs> เล่นปิ้วไปเลยละเออ เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเหลือ นี่ไง นี่แน่
นี่แน่
เออ
จบ ปากหลามเหรอปากหลามแล้วไงวะ
เออปากหลามแล้วไงวะ
อุ้ยอุ้ยบูทบูท
ฮึ นี่ไงล่ะหัวทิ่มไปละ
อุ้ยทีเดียว
เยอะ เยอะ
อะไรอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดีๆเขาคิดเก่งนะเฮ้ยต่อยกูอะ
ขี้โกงป่ะเนี่ย
มันเป็นแบบ
ยงวะ skill ยง
ทักษะขั้นสูงอ่ะแกไม่มีวันเข้าใจหรอกเพราะว่าฉันอ่ะเออตุยเดย
ยงกูอะ
นี่แน่ นี่ เออ
เดี๋ยว top form หน่อยเดี๋ยว
อืม
top form หน่อย
อืม เอ้ยอย่าหลบเดี๋ยววะโคละสิเฮ้ย
เออโอ้โห เข้ามาแล้ว
เพี้ย เพี้ย ผู้อุ้ย หลบได้เหรอหึ หลบ ได้ไงเหรอ หลังแอนละหลังปวดละ เออ นี่นะเออ อ้าว เฮ้ย นี่ไงครับพลังปราณป๊อกกี้ของพี่มันแบบมันตื่นขึ้นแล้วว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เลยผิดไปแล้วได้เลยผิดไปแล้ว
ดูดิผิดไปแล้ว
โอ้ย ต่อยไงวะเออ
ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเว้ย อย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าเพิ่งนะเว้ย เอ้ยฉันเติมเลือดอยู่วะ เออน่ากลัว น่ากลัว ไม่เอาขวดนี่อ่ะหนูไม่เอาขวด <laughs> เออมีคนมาเพิ่ม เป็นพ่อหนุ่มชุดอุ้ย ไอ้บ้านี่
อ๋อ
เฮ้ยคนนี้
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยไม่เอา กลัวอย่ามายุ่งกับฉัน
เอาดิเอาดิ เอาดิดีเลย
เออ เออไม่เอาแหละ
โดนโดน
ว้าว น้อง มันหยิบไม้ป๊อกกี้มาเอ้ยอย่าเพิ่ง เอา ไอ้บ้านี่ หึ มันเป็นไง มันเป็นไง ไม่กลัวหรอกเหรอเว้ย โอ้ โอ้ย นี่แน่ อย่ามาห้าวกับพี่เออ เอาพ่อหนุ่มคนนี้ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำนะเว้ย ต้องสั่งสอนแล้วไหม นี่ไงล่ะว้าย นี่แน่ ว่า เพีย แข็งแกร่งปะ ไม่ดี ถึงฉันจะกลัวแกแต่ว่าฉันก็ไม่กลัวแกหรอก นี่ไงล่ะ <laughs> สะใจจริงๆงงจังเลยเพราะฉันไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาไม่เอามาดไม่เอามาดว้าอุ๊ย ยังไม่
ไปตีเปล่าอาวุธ ได้บัตรมาใหม่เนี่ย
พี่บ๊อบบี้จะไปตีหรอ
อืมไปไหม
ไป
ไปไปดิ
ไปดิ
เบิกปุ๊กปิ๊กมาด้วย
โอเค ทุกคนรู้ไหมคะว่าการชนะที่แท้จริงคืออะไร ก็คือการที่เราอะ <laughs> ฆ่าเขาแล้วเราก็วิ่งหนียังไง <laughs> ให้เราฆ่าเป็นคนสุดท้ายนั่นคือฉันชนะหรือชนะคุณผมขาวโรคจิตถอดเสื้อธงคนนั้นเยอะเพราะว่ารถฉันมันเท่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยอยากจะขึ้นกัน <laughs> ผมรู้
<laughs>
อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมไฟมันไหม้อ่ะ ทำไม <laughs> ทำไม
20,000เองครับ
ทำไงอ่ะ
20,000เองเหรอ
มันจะระเบิดไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้อ้วนงอแงอะไรวะ อย่างงอแงดิวะ <laughs> เออ
ใช่อ่ะรถจะระเบิดปะเนี่ย
ไม่ระเบิดทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาไปซ่อมเร็ว
ไปดิ
ไป
โอ้โห
<laughs> ขำแล้ววะ
<laughs> แล้ว รถแรงพังแล้ว
พังได้ไงเมื่อกี้มันยังขับได้อยู่เลย
แล้ว รถพังไปแล้วเอาดูดิอ่ะเอาลองดิ
มันจะพังได้ไง
ดูดิดูดิรถพังแล้วน่ะ
พี่เชฟคุณอยู่ <laughs> ไปไหนคะ
ฮะ อ๋อจะไปนอนเตียงอ่ะ
โอเค
น้องไปไหนอ่ะน้อง
เดี๋ยวจะไปตีอาวุธกับพี่เขา
อ๋อแล้วหนูเอารถหนูไปเนี่ยนะ
แต่ว่ารถ มันพังอ่ะไปเชฟคุณอยู่ เดี๋ยวแบกเดี๋ยวปุเดี๋ยวเบิกมาแล้วมันไฟมันท่วมเลยอ่ะ
อ๋อไฟท่วม
ไปเถอะ
ใช
อ่าใช่มัน่บักมันบัก
มันพังแล้วแหละ
เราจะเอาทิ้งไว้งี้เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยมาซ่อม
อ่าซื้อกล่องซ่อมไหมล่ะกล่องซ่อมใต้ต้นไม้อ่ะ
งั้นล็อกก่อน กล่องส้ม
ใต้ต้นไม้มีขายกล่องซ่อมนะ3,000
โอเคขอบคุณค่ะ โคตรแพงเลยว่ะ
ขอบคุณค่ะนี่คือไม่ซื้อแน่นอนปล่อยพาว1,000คุ้มกว่า
<laughs> เอ้ย
คันนี้แทนแล้วกัน
โอเค ได้เลยขับ
มาดิ
ได้เลยขอขับได้ไหมคะของใครอ่ะ
ได้ครับเอาเลย แล้วผมเอง
เฮ้บ กลัวมีคนขโมยไอ้อ้วนจังเลยอ่ะมันจะมีคนขโมยไอ้อ้วนไหมอ่ะ
ไม่มีหรอกถ้าเขาจะขโมยเขาต้องซ่อมอ่ะ
อืม แล้วถ้าเกิด
เดี๋ยวเขาขับไปเดี๋ยวรถก็ระเบิดแล้วอะ
ไม่ระเบิด
สภาพไม่ระเบิด
<laughs> ครั้งนี้ก็จะมาบอกว่าน้องเด็กๆกลับมาแล้วค่ะหลังจากห่างหายไปจากสงครามมานานกลับมาพร้อมกับไม้ป๊อกกี้รสช็อกโกมิ้นท์เลยล่ะแล้วเวลาจะตีบวกเนี่ยMYEREIYWก็มีเคล็ดมาให้ทุกคนนะคะก็คือให้กดตรงตัว R มันจะทำให้เราตีติดแบบ 100% เพราะว่ามันเป็นตัวอักษรแรกของเรียวเอ้ยไม่ใช่ตัวอักษรแรกดิก็คือมันก็คือเรียวนะคะก็คือกดตัว R นั่นแหละบูชาซะแล้วก็มีเคล็ดลับการตีไม้ให้โหดนะคะนั่นก็คือการตัดต่อนั่นเอง <laughs> เราก็ตัดอันที่น้องเรเดตายออกไปแล้วก็เอาแต่ที่น้องเรเดตฆ่าคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนเก่งเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ไปแล้วค่ะไว้เจอกันครั้งหน้านะบ๊ายบาย